ครับอยู่กันต่อนะครับกับช่วงเวลาของ IT Today ครับวันนี้เรามีข่าวคราวแล้วก็รวมถึงมีสกู๊ปพิเศษจากเจ้าหญิงไอทีอย่างคุณซีฉัตรปวีณ์มาฝากกันด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มาเริ่มกันเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะเรื่องแรก
ไปเรื่องของ iPhone 6 ดีกว่าเมื่อวานนี้เราพูดกันไปแล้วว่ามีตู้เกมที่เอาตุ๊กตาออกแล้วก็เอา
ครับ
iPhone 6 ใส่ไปเพื่อจะให้คีบ
ครับ
ปรากฏว่าหลังจากที่มีข่าวเผยแพร่ออกไปนะคะ ยอดในการไปต่อแถวที่จะคีบ iPhone 6 เนี่ยถล่มทลายเลยค่ะ แต่ว่าคนที่คีบไปได้นั้นอาจจะไม่มากนักสักเท่าไหร่ค่ะไปดูภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
หลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะเราพูดถึงการ นี่ค่ะตู้คีบตุ๊กตาแต่เอาตุ๊กตาออกใช่ไหมคะกลายเป็น
ครับ
iPhone 6 แบบนี้ใครๆก็อยากได้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
iPhone 6 เนี่ยค่ะ
เป็นไอเดียนะครับของคุณตันอิชิตันนะครับเขาก็จัดแคมเปญครับให้คนเนี่ยมาต่อแถวอุดหนุนนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ในการเข้าไปคีบ1คน1สิทธิ์นะครับเมื่อวันก่อนนี่ก็ไปกันเป็นหมื่นคนนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าคว้า
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
iPhone 6 Plus ไปได้เนี่ยเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
น่าจะรวมๆแล้วประมาณ6คนด้วยกันนี่อยู่ด้านหน้า
6 คนนะ จากหมื่นคนใช่ไหมคะ
โอ้ดูทีฮะนี่โชคดีมากนะฮะ
ค่ะจัดกันที่ห้างสยามสแควร์วันนั่นเองนะคะและล่าสุดเขาบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่คนกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ
แม่ ครับ
ล่าสุดจะยกตู้นี้ไปไว้ที่เชียงใหม่ด้วยค่ะ
โอ้โห
โอ้ชาวเหนือก็เตรียมไปคีบกันได้นะซ้อมมือกันไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าในกล่องเนี่ยเขาบอกว่าในการคีบเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่กล่อง mock up คือไม่ได้เบานะใส่ iPhone 6 ของจริงเลย
คือถ้าคุณจับได้จริงมันหล่นออกมาจริงฮะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็แซวๆกันไปก็แล้วกันนะครับใครที่จะไปก็แนะนำว่าไปซ้อมมือไว้รอก่อนนะครับตัวอุปกรณ์คีบเนี่ยบอกว่าจะมีระยะเวลาให้ประมาณ40วินาที
โอ้ยก็น้อยอยู่นะ 40
ถ้าเลยปุ๊บมันจะลงไปคีบเลยแล้วก็ถือว่าสละสิทธิ์แล้วนะฮะอ่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะจ๊ะแม่
บอกใครสนใจไปดูที่เพจชมรมคนคีบตุ๊กตาได้นะคะเพราะว่าเขามีเทคนิคในการคีบนะว่าทำยังไงให้คีบกล่องอันนี้ออกมาได้นะ
ครับแม่อยากเอาพี่ๆในชมรมไปลองคีบให้ดูจริงๆเลย
นี่ไงนี่ไงตัวอย่างค่ะพี่อามเนี่ยเขาบอกเลยว่าทำไงได้บ้าง
ไปลอง search กันดู เดี๋ยวให้ทีมงานไอทีของบ้านพระรามสี่ลองไปแชร์ด้วยกันละกันดีไหมฮะจะได้รู้วิธีกันนะครับอ้าวมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวคราวกันบ้างดีกว่านะครับ
นั่นนะสิคะ ค่ะ
ไปกันที่แลบของทางด้าน MIT ครับได้มีการพัฒนาตัว Inform นะครับอุปกรณ์หน้าจออัจฉริยะที่เราเชื่อโดยตลอดว่าในอนาคตเนี่ยจะช่วยให้คนที่อยู่ห่างกันนับ หมื่นไมล์นะฮะหรือว่าข้ามทวีปเนี่ยสามารถรู้สึกสัมผัสซึ่งกันและกันได้ครับเพราะว่า
โอ้ สัมผัสได้เลยเหรอฮะ
เจ้าอุปกรณ์นี้จะทำให้เกิดการนำเสนอตัวภาพนะครับในรูปแบบของสามมิติ
ค่ะ
ที่เป็นเหมือนกับตัวภาพนูนต่ำขึ้นมานี่แหละครับโอ
อ๋อ้ เฮ้ยน่าสนใจนะคะ
นี่อนาคตก็คุณก็จะเหมือนกับว่าคุณเนสได้จับมือคนที่รู้ใจ
อยู่ไกลๆกันเลยนะคะ
นะครับ แต่เป็นมือที่เป็นปุ่มนะ
อันนี้คือเป็นตัวทดลองไงอีกหน่อยอาจจะเป็นเหมือนมือจริงเป็นซิลิโคนเป็นหุ่นก็ได้นะคะนี่คือตัวอย่างคือคุณพี่ท่านนี้เนี่ยอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีตัวรับสัญญาณอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ไกลกันเนี่ยนะ <laughs> อย่างยื่นจานออกมาปุ๊บนะ ไอตัวปุ่มข้างล่างนี่ก็จะยื่นออกมาเหมือนจริงเลยนะคะ น่าสนใจเชียว
แต่ MIT เนี่ยเขาถือว่าเป็นสถาบันที่ได้รับการยอมรับนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าโด่งดังจริงๆแล้วก็คนที่เรียนจบจาก MIT นี่ก็มีหลายคน นะฮะนี่ก็ดูสิครับไม่ธรรมดานะ โอ้โหคิดดูอนาคต นะฮะ
ค่ะ
แหมนี่ถ้าเราเอาหน้าเราไปโผล่มันก็ขึ้นมาเป็นหน้าเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะลองไหมคะพี่ <laughs> น่าสนใจนะไอหน่อยจะเริ่มจากเกมก็ดีนะเหมือนแบบเล่นเกมกันอยู่คนละที่แล้วก็ต่อกันได้นะ
ใช่ครับ
อ่ะจากเรื่องของการโชว์หน้าจอแบบ3มิติใช่ไหมคะ
ครับ
มาดูเรื่องที่ใกล้ตัวกันอีกนิดนึงละกันค่ะเรื่องของเสื้อที่เปลี่ยนสีได้ตามต้องการ
แบบนี้เลย
ใช่ค่ะแบบอุ้ยพี่อาร์มใส่สีม่วงไม่ถูกใจทิเลยนะคะขอสีเขียวได้ไหมคะ
กดปุ๊บ
ปุ๊บอ่ะเปลี่ยนเลยนะคะ
เปลี่ยนสีแจ็คเก็ตได้อ่ะเจ้าแจ็คเก็ตเปลี่ยนสีได้หน้าตาเป็นอย่างไรไปลองดูภาพกันนะครับนี่คือภาพของแจ็คเก็ตครับซึ่งคุณสามารถเปลี่ยนสีได้ไปเรื่อยๆอย่างที่คาดไม่ถึง
ใช่
นะฮะปึ๊บนี่ครับ
ค่ะ
จะเป็นสีแดงสีเขียวนะครับจริงๆแล้วไอเดียเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทางทีมงาน Drap OG Design หรือว่า Drap Walk Design เนี่ยนะครับได้มีการประดิษฐ์เสื้อแจ็คเก็ตที่ติดหลอดไฟ
ค่ะ
LED ครับแล้วก็จะเปลี่ยนสีได้ตามพื้นผิวที่เราเนี่ยนำเอาตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ที่บริเวณมือของเราไปสัมผัสโดนนะครับแจ็คเก็ตนี้มีชื่อว่า
ค่ะ
Inter
Inter Racket นะคะ
ใช่แล้วครับซึ่งน่าจะมีประโยชน์นะฮะกับเหล่าบรรดาผู้คนยามค่ำคืน
ไปเที่ยวนะ
มันเป็นแฟชั่น นะพวกแรปเปอร์ทั้งหลายที่ผมว่าดังนะดูสิ
ใช่เดี๋ยวพวกนักร้องอาจจะเอาไปใช้ก่อนนะพวกศิลปินดารานะ
นี่เอามือไปแตะแล้วเปลี่ยนสีตามนั้นเลยเหรอ
น่านั่นน่ะสิคะ
โอ้ดูสินี่ดึงสีแล้วดึงสีมาดึงสีมานะฮะ
อาจจะเปลืองไฟสักนิดนึงแล้วกันเนาะ
ครับแต่ว่าอย่าไปแตะตู้ดื่มน้ำในโรงพยาบาลบ้านเรานะ
ค่ะ
อาจจะไฟช็อตลงถังพลาสติกที่แช่ดินเอาไว้ได้นะฮะ
นี่ก็ไปล้อเขาอาจจะแก้เราก็ได้
อ้าว ก็ไม่แน่สรุปผู้ชายคนนี้เขาไม่มีอะไรทำใช่ไหม
ไม่เขาก็เป็นแบบ
เขาเดินไปแตะไปทั่วเลยเนี่ยดูสิ
เป็นมนุษย์ทดลองไงก็ดีนะน่าสนใจดีเดี๋ยวพัฒนาต่อไปอาจจะแบบ พิธีกรในรายการแบบเราเนาะช่วงนี้อาจจะเป็นไอทีสีม่วงช่วงหน้าเป็นสีเขียวนะดีไหมเพื่อนไหม
กันนี้ก็แล้วแต่นะจ๊ะแหม
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าตัวแจ็คเก็ตเองเขาก็ต้องมีตัวแบตเตอรี่พกไว้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะดูสิครับนี่ดึงสีแดงมาเนี่ยฮะนี่คือวิธีการติดเซ็นเซอร์แล้วดึงสีออกมานะครับซึ่ง LED ก็แน่นอนมันผสมสีกันได้ ปุ๊บนี่ก็ดึงสีเหลืองมาไหมฮะ ฮะเหลืองสว่างมาเลยปึ๊บนะพอโดนประตูสีออกน้ำเงินเข้มก็ดึงมาด้วย
แล้วถ้าฝนตกอะคะไฟจะช็อตดิฉันไหมคะ
สีเขียว ฝนตกเนี่ยพอดีเขาทำแบบเป็นคลุมไว้ด้วยคลุมได้ป้องกันได้
แต่ฝนมันจะช็อตเข้าไปข้างในไหมคะ
ก็แนะนำว่าอย่าแช่น้ำฮะ
อย่าแช่น้ำนะ <laughs> ได้อยู่บ้านเราอาจจะลำบากหน่อย <laughs> ฝนบ่อย
เอาละครับจากเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันแล้วครับวันนี้เรายังมีสกู๊ปพิเศษนะครับมาฝากกันด้วย
ใช่พี่ซีใช่ไหมเพราะว่าวันนี้พี่ซีไม่อยู่แต่ว่าทำสกู๊ปที่น่าสนใจเลยเรื่องของ
ใช่ฮะ
Google Girl
ครับ
ก็คือเด็กผู้หญิงหรือผู้หญิงที่ทำงานที่ใน Google นั่นเองนะคะเป็นคนไทยคนแรกเลยค่ะที่ไปทำงานในตำแหน่ง
ครับ
Senior Staff Software Engineer แต่ว่าหน้าตาน้องคนนี้จะเป็นยังไงแล้วก็ทำงานอะไรบ้างติดตามจากสกู๊ปชิ้นนี้เลยค่ะ
คุณลิสาหรือพี่น้อง เอ๊ะ น่าสนใจมากเลยล่ะค่ะว่าสุภาพสตรีคนนี้เป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำงาน Google และที่สำคัญอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญของ Google ซะด้วยสิ พอเจอผู้หญิงในสายไอทีที่น่าสนใจขนาดนี้แล้วซีมั่นใจว่าซีคงจะต้องรีบทำนัดกับเธอ เพื่อเข้ามาขอสัมภาษณ์เลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกนะคะว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เรียกได้ว่าเป็นเซเลบเลยทีเดียว เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ในแวดวงไอทีที่สหรัฐอเมริกา ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องได้สัมภาษณ์ผู้หญิงคนนี้ค่ะ คุณลิสาตอนเด็กๆ เรียนอยู่ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์สายวิทย์คณิต ต่อด้วยคณะวิศวะคอมจุฬา แล้วก็มาทำงาน 2 ปีที่ฝรั่งเศส เรียนต่อปริญญาโทที่คอร์เนล และจบมาก็เป็นวิศวะคอมพิวเตอร์โดยตรง เรียนมาจบมาทำงานตรงสายเลยทีเดียวค่ะ และเรียกได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ทำงานที่ Google และเป็นผู้หญิงซะด้วย ซีว่าวันนี้เรามารับแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยมจากเธอดีกว่าว่า เธอทำงานที่ Google ได้ยังไง และมีความพยายามที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง และคุณจะรู้ค่ะ ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ฟังประโยคปิดท้ายแบบนี้แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ พี่ซีก็นั่งอยู่กับคุณลิสาเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีค่ะ เรียกคุณแล้วห่างเหินนะเรียกว่าพี่น้องได้ไหมพี่น้องแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะว่าไปไงมาไงถึงมาทำงาน Google ได้ค่ะ
ค่ะเอาตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ
ตั้งแต่เด็กเลย
ก็คือเราเรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะโรงเรียนนี้ดีค่ะ
ก็ตรงนี้แหละค่ะ ตามมาก็คือหน้าตาดี
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเรียนวิศวะคอมพิวเตอร์ที่จุฬานะคะ แล้วก็เราก็ทำงาน2ปีที่ฝรั่งเศส แล้วเราก็เรียนmaster degree ก็คือเรียนปริญญาโทที่คอเนล ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอจบคอเนลปุ๊บก็คือเรียนด้านนี้โดยตรงเรียนเป็นมา วิศวะคอม
พี่ต้องเป็นอัจฉริยะแน่เลยอ่ะทำไมแลดูแบบเริ่มต้นที่เซนต์โยเซฟเหมือนกันไหมปลายทางมาดูแตกต่างกันจังเลยอ่ะ
ทางไงคะคนทางแต่เรามาตรงไงคะเรามาทางสายนี้ตลอดไม่ได้เปลี่ยนแนวเลยใช่ค่ะ
วิทย์คณิตสิใช่ไหมคะ
ใช่วิทย์คณิตค่ะ
สุดยอดมากๆแล้วเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงเก่ง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยคือเรื่องของโอกาสและจังหวะของชีวิตด้วย แล้วเริ่มต้นงานที่ Google ได้ไงคะทราบว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ทำงานกับ Google แล้วเป็นผู้หญิงด้วย แล้วหน้าตาดีด้วย
ก็ โอกาสนี้จริงๆไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ก็คือเรียนจบแล้วเราก็สมัครงานธรรมดาเลยค่ะ ก็คือส่งเรซูเม่ไปที่ www.google.com/jobs ค่ะ ไม่ได้มี connection อะไรเลยนะ
ตอนนั้นก็คือ อันนั้นคือหลังจบคอเนล
หลังจบคอเนลแล้วค่ะ เราก็ส่งเรซูเม่ไปธรรมดา อัปโหลดเรซูเม่เข้าเว็บไซต์ธรรมดาเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็โทรมา
ค่ะ
สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์สองรอบทางโทรศัพท์
อืม
หลังจากนั้นเขาก็พาเราไปที่ Mountain View ที่
อ๋อ
Head Office ของเขา แล้วเราก็สัมภาษณ์ทั้งวันเลยอะค่ะ
ค่ะ
ใช่สัมภาษณ์กับ5 engineer หรือ6 engineer เนี่ยค่ะ คือตั้งแต่
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
คือตื่นเต้นแต่ว่าโชคดีว่าพอดีคืนก่อนสัมภาษณ์เนี่ยนอนหลับเต็มอิ่มคือการนอนเนี่ยสำคัญมากเกี่ยวไหม แต่ว่านอนหลับเต็มอิ่มแล้วพอมานอนหลับแล้วอิ่มแล้วเหมือนกับว่าสมองมันทำงานเนี่ย
ทำไมเขาถามอะไรยากขนาดนั้นเหรอคะประมาณว่าsquare root 4คูณ2อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถามยากกว่านั้นมากค่ะ <laughs> คือต้องใช้
จริงเหรออาทิเช่นอาทิเช่นอาทิยากที่สุดเลย
กลั่นใช่ถามยาก จำไม่ได้แล้วมันเลยเป็นคำถามแบบยากมากหาค่าอะไรแบบ
เฮ้ยจริงเหรอ
คือมันเป็นคำถามที่ยากเลยอะค่ะ คือต้องใช้ต้องเรียนมาด้านนี้ด้วย
ถอดสมการอะไรอย่างงี้แบบในด้าน programming
คือมี math มีถามคำถามเกี่ยวกับคณิตศาสตร์อย่างหนึ่งแล้วก็ถามเกี่ยวกับโปรแกรมแล้วก็ solve ปัญหาทั่วไปอะค่ะ ใช่
ไม่ถึงจุดที่บอกว่าทำงานอยู่ในตำแหน่งอะไรของ Google ตอนนี้เริ่มถามคำถามนี้เลยดีกว่า เพราะว่าเธอเป็นโปรแกรมเมอร์สาวค่ะ เด็ดมากอ่ะ เด็ด
ก็คือตอนนี้เป็น software engineer ค่ะ
ก็คือนั่งเขียนโปรแกรมเขียนอะไรบ้างเกี่ยวกับ Google อะคะ
ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือทำ ad นะคะ คืออย่าง ad เวลาทุกคนดู YouTube ใช่ไหมคะ YouTube เวลามีโฆษณาที่เป็นอาจจะน่ารำคาญนิดนึง แต่มันเป็นการทำเงินของเรานะคะ ก็คือไอ้ที่ serve ad ที่เซิร์ฟโฆษณาค่ะนั้นคือทำอยู่ตัวนั้นเลยอะค่ะ เป็นตัว
ที่ ad เด้งๆใน YouTube ตอนนี้ YouTube Thailand ทำได้แล้วด้วย
ใช่ค่ะนั่นนะคะมัน ข้อเสียของ ad คืออาจจะน่ารำคาญนิดนึง แต่ข้อดีของมันก็คือทำให้เรามีรายได้ แล้วรายได้เนี่ยก็คือทำให้ คนที่ทำเว็บไซต์ทั่วไปเนี่ย อยากที่จะใส่คอนเทนต์ดีๆ เข้าไปในเว็บไซต์
เป็นทีมของพี่น้องเป็นคนเขียนโปรแกรมให้ ad เอิดเลยเด้งอย่างนั้นเด้งอย่างนั้น
ทีมนะคะทีมเดียวทำทีมเนี้ยค่ะค่ะ
ยากไหมอะคะกว่าจะหาโมเดลนี้ออกมาได้
ยากคือโมเดลนี้มันก็คือเป็นคิดโดย marketing หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคือ มันยากนะในการที่เราจะต้องคือมันไม่ใช่แค่ว่าเราโชว์โฆษณาเนี้ยเราดูด้วยไงคะว่าใครเข้ามาดู หรือว่าน้องซีดูโฆษณานี้มาแล้วหรือยัง
จริงๆผู้หญิงน้อยมากในวงการไอทีนะคะในจุดนี้รู้สึกภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจค่ะ แต่ก็คือไม่เกี่ยวหรอกผู้หญิงผู้ชายก็คือ จริง ๆ ก็ดีถ้ามีผู้หญิงเยอะขึ้น แต่ว่าผู้หญิงอาจจะไปสนใจในแง่แฟชั่นในแง่ media แต่ว่า ในแง่ไอทีนี้มันน่าสนใจนะมัน
ยังไงอะยังไงหลายคนบอกโหเข้าใจยากมานั่งถอด square root กันมันยากไป
เราไม่ต้องคิดว่าเราถอด square root นะคะเราคิดว่าเราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ โปรแกรมแอปพลิเคชันอะไรให้คนใช้อ่ะ แล้วมีคนใช้สิ่งที่เราประดิษฐ์อ่ะสิ่งที่เราทำขึ้นมา มันน่าสนใจไหมคะเหมือนกับว่าเราสร้างอะไรให้คนอื่นใช้อ่ะ
คุณผู้ชมคะอยากจะบอกว่าชอบผู้หญิงคนนี้มากนะคะ น่ารักค่ะ สวยและเก่งมากนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่ฝากให้คุณผู้ชมได้ดูว่า นี่คือตัวอย่างของคนที่อยู่ในสายไอทีหรือว่าผู้หญิงที่อยู่ในสายไอทีที่มีทั้งความมุ่งมั่นความตั้งใจ และก็ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านั่นเองวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากค่ะ สุดท้ายแล้วคุณลิสาก็ยังขอฝากถึงคนไทย หรือใครก็ตามที่อยากทำงานด้านไอทีถ้าอยากเก่งเหมือนคุณลิสาว่าตั้งใจค่ะ ตั้งใจทำในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
เอาละครับ หลายคนบอกคุ้นเคยกันดีนะฮะสองสาวนี้จากโรงเรียนเดียวกันนะ
เก่งจริง ๆ เลยแต่ว่าก็น่าภูมิใจนะคะเพราะว่านอกจากจะเป็นคนไทยแล้วเป็นสาวไทยที่ทำงานระดับโลกด้วยนะเพราะเรา
ครับ
search ทุกวันอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
Google
ก็เมื่อกี้ที่เขาบอกไง
วันไหนไม่เข้านี่แปลกนะ
อย่าไปมองว่าโลกไอทีกับผู้หญิงไม่เหมาะกัน แค่มองว่าถ้าเราทำงานไอทีเหมือนกับเราได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับโลกใบนี้อ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณด้วยทั้งสองคนเลยครับแหมคุณซีอย่าเที่ยวเพลินนะเดี๋ยวกลับมาอยู่กับเรากันบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะช่วงนี้พักสักครู่นึงก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับมาเช็คอินประเทศไทยกันหน่อยมีน้องสาวคนเก่งมาด้วย
ใช่วันนี้น้องฝันนะคะอีกสักครู่มาดูกันค่ะ